ช่วงเย็นพาน้องชีชีไปหาคุณหมอ กลับมาจากบ้านก็พากันต่อจิ๊กซอว์ อันนี้เป็นของน้องชีชีนะคะ ให้ต่ออุลตร้าแมน จริงๆแล้ว เป็นงานของลูกๆนะ แต่ลูกๆต่อไม่ได้ ก็เลยต้องให้หมามีมาช่วยต่อให้ ก็นั่งต่อไปเรื่อยๆล่ะค่ะ หาขา หาแขน หาเบอร์ ส่วนสองแฝดก็ต่อเหมือนกันนะคะ ต่อเสร็จไปก่อนแล้ว นี่ก็มาต่อให้น้องชีชี กว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง คุณแม่เหนื่อยจังเลย คุณแม่ต้องทำทุกสิ่งอย่างเพื่อลูก มาดูผลงานนะคะ ต่อให้น้องชีชีได้แล้วค่ะ เป็นอุลตร้าแมน โชว์หน่อยค่ะลูก ชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้ขอบอก เอาละค่ะ ทำท่าแล้วนะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นก็พากันทำการบ้านค่ะ ชีชีได้เขียนคัดไทยในสมุดนะคะ ส่วนน้องเชียวเชียว น้องแฝดนะคะ ก็มีการบ้านเหมือนกัน ส่วนน้องเหลงเหลงอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าขยันที่สุด ทำการบ้านเสร็จคนแรกเลยค่ะ ส่วนน้องเชียวเชียว ยังค่อยๆทำไป เขียนไปเล่นไป แล้วแต่อารมณ์เลยค่ะ อารมณ์นาง จากนั้นทุกคนก็รอเชียวเชียวนะคะ ช่วงที่รอเชียวเชียวโกโก้ก็ไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอแต่นางคนเดียว พอนางเสร็จปุ๊บก็ให้รีบไปอาบน้ำเลยค่ะ เพราะต้องเข้านอนตั้งแต่2 ทุ่มนะคะ จากนั้นก็มาเป็นภาพนี้เลยค่ะ หลับทั้ง3คนเลยค่ะ